เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงกัน ตีนั่งร้านด้านในเสร็จแล้วก็มาลุยด้านนอกนะ มีช่างวุฒินำอยู่และสมานเพียคันธา บ่าวชาตรีโยมเหลียว แล้วก็ โน่นเลย หาหนูสุรศักดิ์เติมงามนะและยังมีพ่อประสิทธิ์ แม่ลิ้นทองมาด้วยวันนี้แล้วก็เสิร์ชช้างไทยกมลชนกมิตรสูงเนินก็ขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกัน อันนี้ด้านนอกยูคาเรายังเหลืออยู่ ยูคายังเหลืออยู่ ที่จะได้ใช้งานเริ่มตั้งด้านนอกแล้วนะ เพราะถ้าไม่ตั้งก็ขึ้นไปทำงานไม่ได้เหมือนกัน เสร็จแล้ว ตีนั่งร้านเสร็จแล้วบริจาคแบบที่ ช่างแดงไปทำนะ ด้านในนี้มาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผู้ถวายแรงเราเป็นอย่างไรบ้างด้านบนๆไม่ได้ขึ้นไปดูแต่ว่าเสิร์ชช้างไทย กมลชนกมิตรสูงเนินน่าจะอยู่ด้านบนๆโน้นนะ ทีมดูแลเหล็ก ทำเหล็กเป็นไม้ไผ่ให้กับเรา ด้านนี้ก็เห็นแล้วพ่อประสิทธิ์นะ หนึ่งสมนึกสมศรีสุขนะ แล้วก็เหมยวารุณีหอไทยสงฆ์ ด้านนี้อากาโชโตหรือเรียกว่าชัยพลจิตติเรืองเกียรตินะ ก่อด้านนี้อยู่ ศรีรักม่วงน้อยนะ หนูคล้ายอยู่ไหมล่ะ หนูคล้ายคำโฮม อันนี้ก็ศรีไพรบุญไทยสงฆ์ อันนี้ลูกศิษย์ลูกหา ลุยกันอยู่ด้านนี้นะ กำลังกวาดกำลังปาดกันลงมา อันนี้ก็โอกำลังปาดลงมานะ โอ้งานกันสู้กันนะ สู้กันเต็มที่เลยนะ ต้อยเพียขันธา แล้วก็ผ่อนละม่อมนิกระโทกนะ ผ่อนละม่อมมาก็ได้ลุยงานกัน ด้านโน้นมีใครบ้างละหนึ่ง ผ่อนโน่นแหละมีใครบ้างสองสามคนอ่ะ ปลาเหรอ ลูกปลากันที่มาหนูพันก็อยู่บนโน้น โอ้แล้วจึงอ่ะ จึงสุนันทาวงศาเทียมแล้วมีใครจับเสียมต่อให้ยัง ไม่เอาช่างวุฒิมาจับให้ล่ะจะได้ทำงานต่อ ช่างวุฒิจับแป๊บเดียวเด้ ไม่งั้นก็หรือว่าไม่มีใครทำทางโน้นทางโน้นสมานก็ได้นะ ถ้ามันเหลือไม่มากใช่ไหม
ครับไม่มากครับ
อ๋อ ไปเอาช่างวุฒิมาปรับจับให้แป๊บหนึ่งไป เพราะว่าไม่มีใครทำเป็นก็ช่างวุฒินั่นแหละ อันนี้หน้างานเริ่ม ปาดปูนลงมาแล้วนะเห็นไหมตามภาพนี้ ลุยงานกันน่าดูเหมือนกันในวันนี้ เสาต้นโน้น ก็ลุยกันนะ สีไพร มาถวายแรงกับช่างวุฒินะ ต้องอาศัยช่างวุฒิแล้วล่ะสีไพรถึงจะได้อีกเมตรกว่าๆ ไม่มีใครจับเป็นหรอก อันนี้หน้างานในวันนี้นะตามภาพนี้เลย ย้ำอีกนิดหนึ่งว่าเสิร์ชช้างไทยกมลชนกก็มาแล้วนะทำงานน่าจะอยู่ด้านบน ส่วนด้านนี้เราก็ทำงานอยู่ฝั่งนี้กัน ก็มีโอมี วินัยด้วยนะ ลูกศิษย์ก็จะ ช่วยกันอยู่อย่างนี้นะ ปาดลงมาปาดลงมานี่ก็มีแผนกเก็บ ปัดกวาดให้เรียบร้อยนะตามภาพนี้เลย งานหนักๆเหมือนกันในวันนี้นะ ปั่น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  ช่วยกันเต็มกำลังความสามารถจริงๆนะ ขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน วุฒิมันเหลือเมตรกว่า เสียมนะไม่มีใครเสียมให้มันก็เลยไปไม่ได้เมตรกว่าข้างบนน่ะ ไม่มีใครเป็น ผ่อนมันก็เป็นไม่ใช่เหรอ ทำไมผ่อนไม่เสียม ปั่นอยู่เหรอเมตรกว่าเอง
ผสมให้เขาข้นๆให้ขาผ่อนป้ายแป๊บเดียว เม็ดนึงอ่ะเม็ดเดียวป้ายไปก่อน
นั่นแหละ
ป้ายแล้วก็ฉาบเลยก็ได้ บอกขาผ่อนแล้วเม็ดเดียว
เดี๋ยวเยอะไม่เยอะใช่ไหม ดูด้วยอ่ะวุฒิไปดูไปเคลียร์กันนะ ลูกศิษย์ลูกหาที่ทำงาน ด้านบนโน้นหลวงพ่อชุ่มบุญ แน่ๆเลยเสียง ทำความสะอาดอยู่ด้านวายแฟงหลวงพ่อชุ่มบุญครูบาขวัญ ด้านบนโน้นนะโอ้โหงาน ด้านบนนั้นก็ทำงานกัน ส่วนด้านก่อนี้ก็ก่อกันไป ก็เป็นศาสตร์เป็นศิลป์อยู่บนนี้ให้แข็งแรงกัน อันนี้ก็ตั้งใจทำกันยิ่งนักนะ สาธุจริงๆได้เห็นงาน ที่ทุกท่านได้มาทำการทำงานกันแล้วนะ พระอาจารย์ก็ปลื้มใจว่างานมันไปเยอะนะ และเสาก็อีกไม่นานก็จะตัวเสานี่ก็จะสำเร็จนะฝั่งนี้ก็จะเห็นว่า สูงๆอย่างนี้นะ โอ้โหต้นมันสูงๆทั้งนั้นเลยนี่ ดูผาหนูอยู่ด้านบนนู่นนะ บ่าวชาตรี แล้วก็ เหลียวแล้วก็ สมานเพชรคันธา <laughs> ลุยกันพวกหัวอ่างน่าจะกลับแล้วนะพวกหัวอ่าง เลี้ยวหัวอ่างกลับแล้วใช่ไหม ฮะ ที่ไหน เอาไปเก็บอิฐโอ้โห พวกหัวอ่างไม่ได้เลิกนะ ไปเคลียร์เรื่องอิฐไปเก็บเรื่องอิฐที่เมรุเผาศพครูบพิษ เผาศพแล้วก็ต้องเคลียร์เรื่องเมรุเรื่องเตาเผา ดูสิหัวอ่างราชดำริมา9สถานีหมายถึง9คน ช่วยงานเต็มที่เลยขอบคุณพี่น้องจากหัวอ่างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกศิษย์ทุกๆคนจากหัวอ่างราชดำริเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะ เพลิดเพลินเจริญใจกับการได้เห็นคนทำบุญทำกุศล ได้ผลได้อานิสงส์พระมหาธิราชก็ปลื้มใจกับลูกศิษย์นะ กับลูกศิษย์ลูกหาที่ ถวายแรงถวายงานกัน ทำกันจริงๆจังๆนี่กองยูคาที่เรามากัน6 รถ 6 รถ 6 ล้อ เหลือจะประมาณนี้แล้วก็ตีไป รอบไปเรื่อยๆรอบไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะได้ทำงานกันให้เต็มที่มันห่างไปหรือเปล่าเวลาเขาทำงานน่ะ มันห่างไปหรือเปล่านั่งร้านน่ะ เขาต้องทำผิวมันห่างไปหรือเปล่า เขาจะเยิน คือผิวเขาต้อง แต่งผิวทาสีอะไรพวกนี้มันห่างไปหรือเปล่าที่ตั้งหรือไม่ห่าง ฮะ ไม่รู้ที่ตั้งเนี่ยมันห่างไปหรือเปล่าทำงานได้สะดวกอยู่ใช่ไหม ก็ดูกันแล้วกันให้เหมาะควร ดูว่าที่เราตั้งขึ้นไปนี่มันห่างไหม ก็ดูให้ได้ใช้ประโยชน์ได้ดีๆก็แล้วกันนะ นี่คือหน้างานนะพระอาจารย์ก็ <laughs> พูดด้วยดูด้วยสั่งด้วยนะ อะไรต่อมีอะไรด้วยนะ หลายอย่างหลายประการเดี๋ยวจะต้องไปสั่งกำชับอีก เดี๋ยวตามไปดูอีกว่าอะไรเป็นอะไรบ้างขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่าน วันนี้ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ภาคบ่ายๆนะบ่าย 3 โมงจะ 4 โมงเย็นแล้ว พระอาจารย์ไปฉีดวัคซีนมา ฉีดแอสตราเซเนกาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะแอสตรานี่แหละ แล้วก็ฉีดแล้วก็พักที่นั่นสัก30 นาทีแล้วก็กลับมานี่แหละหน้างาน ลุยกันต่อว่ากันต่อไปนะหลวงพ่อชุ่มบุญกำลังเดินลงมาหลวงพ่อชุ่มก็น่าจะไล่เรื่องคานไวแฟงอยู่ด้านบน เสิร์ชกมลชนกก็น่าอยู่ด้านบนขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคน นี่คืออัปเดตหน้างานในวันนี้ในช่วงนี้ขอเจริญพร